สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เนื่องจากว่ามีผมมีปล่อยคลิปไปที่วิ่งเพจ สี่สามศูนย์ นะครับเราก็ อ่าคลิปนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยหลายๆท่านเข้ามาชมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมัน มันไม่น่าจะ วิ่งได้จริงๆที่ สี่สามศูนย์ มองยังไงก็น่าจะเป็นเพจห้าหรือเพจห้าสามศูนย์ โดยประมาณนะครับก็วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราเรามองบางคนวิ่งแล้วดูเหมือน เหมือนช้าไม่น่าจะเร็วแต่ทำไมความจริง เวลาความความเร็วจริงๆมันมันดันเร็วนะครับอ่านะครับวันนี้ก็จะมาเฉลยกันว่าเอ๊ะแล้วแล้ว นอกจากนี้เองก็คงต้องอธิบายต่อว่าแล้วฝึกยังไงหรือวิ่งยังไงมันถึงจะได้แบบนั้นนะครับ มันต้องไปฝึกอะไรถึงถึงทำได้นะครับก่อนอื่นเนี่ย ขั้นแรกเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยทำไมเราเราถึงมองว่าเอ้ยคนนั้นวิ่ง ดูเร็วหรือดูช้านะครับ คีย์หลักอ่ะก็คืออยู่ที่ การก้าวจังหวะการก้าวนึกออกไหมถ้าถ้าเกิดเราเราเห็นคนที่แบบสับขาไวๆจึ๊ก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 เนี่ยเราก็บอกเฮ้ยมันอันนี้วิ่งเร็ว ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนวิ่งก้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนิบๆไปเรื่อยๆก้าวรอบขาต่ำๆนะครับคือก้าวน้อยเราก็จะมีความรู้สึกเฮ้ยเขาวิ่งไม่เร็ว นะครับเพราะว่ารอบขาเป็นเป็นตัวที่ทำให้เรามองว่าเฮ้ยคนนี้วิ่งเร็วหรือวิ่งช้าถูกไหมฮะก้าวเยอะก็น่าจะเร็วก้าวช้าก็น่าก้าวน้อยก็น่าจะช้านะครับแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นพอเราไปมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมองต่อว่าเฮ้ยแล้ว คนที่วิ่งก้าวช้าๆแต่มันเร็วเนี่ยมันมัน มันได้ด้วยเหรอคำตอบคือมันได้ครับคือถ้าเกิดก้าวช้าๆแล้วเขาก้าวยาว ถ้าเขาก้าวยาวมันก็เร็วถูกไหมเพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปดูว่าเอ้ยความเร็วมันเกิดจากอะไรมันก็คือระยะก้าวกับคูณ คูณกับรอบขาถูกไหมฮะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรารอบขาหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากันคนหนึ่งก้าว หนึ่งจุดสาม เมตรคนหนึ่งก้าว หนึ่ง เมตรเนี่ยความเร็วมันไม่เท่ากันแล้วถูกไหมฮะเพราะที่ที่ความเร็วจำนวนก้าวที่เท่ากันคนหนึ่งได้หนึ่งเมตรสามสิบ อีกคนได้เมตรเดียวโอ้ห่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือความเร็วห่างกันค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปมองว่าเฮ้ยเขาก้าวช้าก้าวเร็วไม่ได้นะครับว่าเพื่อเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ก้าว วิ่งช้าหรือวิ่งเร็วไม่ได้นะอันนี้คีย์หลักเลยทีนี้เราก็มาดูต่อว่าเฮ้ยแล้ว ในในคลิปถ้าเกิดไปดูในคลิปก็จะดูว่าเฮ้ยผมก็ก้าวช้าแต่ว่าเหมือน มัน มันดูไม่มีพลังอ่ะ มันดูไม่มีพลังใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าผมวิ่งเฮ้ยทำไมเหมือนเหมือนไม่ได้ออกแรงอ่าทีนี้ เมื่อกี้เราคุยเรื่องระยะก้าวเรียบร้อยแล้วอันนี้เรามาคุยว่าการใช้แรง การใช้แรงว่าเอ้ยอย่างสมมุติว่าคนหนึ่งใช้แรงกับอีกคนไม่ใช้แรงเนี่ยมันก็จะดูต่างถูกไหมคือเหมือนกับว่าคุณยกของเนี่ยสมมติผมยกปึ๊บวางเขา เงี้ยมันก็ดูไอ้คนที่สองเนี่ยดูดูออกแรงถูกไหมดูมีการเกร็งสมมุติว่าคุณเกร็งเอาง่ายๆคือถ้าเกิดใครเกร็งมากกว่า คนนั้นก็ดูใช้แรงมากกว่าถูกไหมฮะเหมือนกับว่าอ่ายังไง เหมือนเหมือนเหมือนผมผมชกเนี่ยอ่ะผมยื่นมือไปเงี้ย เงี้ยเหมือนไม่ใช้แรงครับอึ้งเงี้ยอ่ะดูแรงถูกว่าเงี้ยกระแทกแรงๆเงี้ย ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ดูว่าเฮ้ยคนเนี้ยออกแรงกับไม่ออกแรง หรือว่าอาจจะดูหน้าตาว่าเออโหเออพยายามเยอะๆเงี้ยอ่ะนี่เหมือนเหมือนออกแรงใช่ไหมอีกคนนะเอ๊ะละลื่นเงี้ยก็เหมือนไม่ได้ออกแรงถูกไหมทีนี้ ออกแรงมากกับออกแรงน้อย อ่ะสมมติมีคนวิ่งระยะก้าวได้เท่าผม นะครับแต่ว่าทำไมคนเนี้ยวิ่งเก้าเมตรสามสิบทำไมมันดูโอ้โห ต้องใช้ความพยายามเยอะทำไม ผม ดูเหมือนไม่ใช้ความพยายามเยอะคือ เพราะขายาวเหรอ ขายาวก็ส่วนหนึ่งอ่ะขายาวก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด มันมันขึ้นอยู่รูปแบบการใช้แรงซึ่งผมก็พูดมาเสมอว่า คีย์หลักเนี่ยอยู่ที่ การลอยตัว ถ้าสังเกตตามตามเพจผมมาหรือว่าทาง YouTube ผมมาผมก็จะพูดวนๆอยู่เงี้ยว่า เราควรจะวิ่งให้การลอยตัวต่ำๆนะครับถามว่าการลอยตัวต่ำๆมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ ทั้งหมดนะฮะคือเราเราต้องมองว่าอ่าสมมุติว่า พื้นราบ พื้นราบผมมีตุ๊กตาใหม่ก็พื้นราบพื้นราบนะครับเราเรามีพื้นราบอยู่อย่างนี้สมมุติพื้นราบอยู่อย่างนี้ มันก็ขึ้นอยู่ว่า คุณลอยยังไงคุณลอยไปอย่างนี้ ก็ลอยอย่างนี้ ถูกไหมฮะ อ่า คือ อันนี้มันต้องไปเรียนพวกฟิสิกส์เนาะใช่ไหมคือเขาเรียก projectile projectile คืออะไรคือเส้นโค้งนะเหมือนกับว่าเราพุ่ง เราพุ่งไปอย่างนี้ ใช่ไหมฮะระยะ ระยะมันน้อยแต่ถ้าเกิดเราพุ่งอย่างเงี้ย พูดง่ายคือลากเส้นขึ้นมาก็ได้ลากเส้นมาเส้นหนึ่งแล้วคุณก็ โค้งอย่างเงี้ยกับโค้งเงี้ยถามว่าระยะขจัดหรือว่าระยะทางเส้นไหนมันเยอะกว่ากัน มันก็ต้องเส้นโค้งเยอะกว่าถูกป่ะนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดคุณขึ้นไปข้างบนเยอะ คุณก็ใช้ระยะทางเยอะกว่าคนที่เขาไปแนวแนวราบ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผม แล้ว ถ้าถามว่าอ้าวแล้วดูคนวิ่งเนี่ยจะดูได้ไงโอ้โหดูดูง่ายครับคือถ้าเกิดขย่มเงี้ยบึ๊บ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 เงี้ยคนขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยเนี่ยเยอะแต่ถ้าเกิดมันเหมือนเหมือนเนิบเนิบไปเงี้ยมันก็จะไม่เยอะ อ่ะแล้วเราพิสูจน์ได้ไงเราจะเช็คยังไงว่าค่าตัวนี้คืออะไรอันเนี้ยถ้าถ้ามีคนคนมีอุปกรณ์เสริมเนาะ ถ้าในการปกติอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีข้อมูลนะฮะแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เสริมเขาเรียกอ่า อะไรนะ pod running pod หรือมีไอ้ stud ที่ติดที่รองเท้านะครับพวกนี้จะมีการอ่านค่าการลอยตัวกับระยะก้าว คือเราต้องการสองค่าค่าแรกคือการลอยตัวค่าสองคือระยะก้าวนะครับแล้วเนี่ย คำนวณยังไงอยากรู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะครับก็ง่ายๆครับ คือเอาความสูงที่เราสูงลอยนะลอยเท่าไหร่ มาเป็นตัวตั้งและหารด้วยระยะก้าวสมมุติว่าคุณลอยแปดเซน ระยะก้าวคุณ หนึ่งจุดสาม เมตร ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเซนถูกไหมมันเอาแปดเซนหารหนึ่งร้อยสามสิบแล้วคูณร้อยไปคุณจะได้เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถึงจะดี เปอร์เซ็นต์ที่ดีนะครับที่ผมแนะนำคือคุณต้องไม่เกินแปดอะแตะเก้านี่ไม่ได้เรื่องแล้วแปดยังอยู่ใน ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังถือว่าพอใช้ได้ แต่ใช้ดีเนี่ยเจ็ด perfect เลยหก หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง น้อยคนจะได้นะเพราะว่ามันมันต้อง ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะฮะทีนี้คำถามว่าอ้าวแล้ว ค่าเนี่ยไอ้ค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันก็หมายถึงง่ายๆครับคือ แกน x y เลยแกน y ก็คืออความสูงใช่ไหมสูงแปดเซนระยะเก้าด้านนี้ นึกออกไหมถ้าเกิดว่าตรงนี้ต่ำ ตรงนี้ยาวเท่าเดิม ตัวหารเนี่ยตัวหารเนี่ย เพิ่มขึ้นมันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ต่ำ อ่ะทีนี้พอเราคำนวณตรงนี้ได้ปุ๊บมันเวลาวิ่งเนี่ยง่ายๆคือถ้าเกิดวิ่งวิ่งมันก็จะเป็นงี้ ถูกไหมมันก็คือลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนี้แต่ถ้าเกิดคนเปอร์เซ็นต์สูงๆมันก็จะขึ้นลงนี้ curve curve สูงขึ้นลงนี้ดังนั้นแสดงว่าคนนั้นน่ะเปลืองใช้พลังงานเปลืองนะครับเพราะว่า อันนี้ ประเด็นหลักเลยเพราะฉะนั้น คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับคือหนึ่งคือรอบขา ที่ไม่สูงมาก แล้วก็ มี การเด้งอัตราการเด้งที่ต่ำนะครับมันจะทำให้เราดูวิ่ง สบายเพราะมันใช้พลังงานน้อยอยู่แล้วถูกไหมพอพอใช้พลังงานน้อยเราก็สบายถูกป่ะครับแล้วพอรอบขาที่ไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับมันก็ ช่วยให้เรา เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะอะคือเพราะรอบขายิ่งเยอะคุณก็ใช้พลังงานเยอะ นะครับเพียงแต่ว่าที่เขาบอกหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันมันโอเคคือพอรอบขาสูงมันโอเคเพราะมันเกลี่ยแรงนะครับพอมันเกลี่ยแรงคุณก็ใช้แรงไม่เยอะ นะครับแต่ว่า ถ้าพูดในแง่ประสิทธิภาพประสิทธิภาพมันจะลดลงเพราะว่าพอคุณก้าวเยอะๆปุ๊บเนี่ยความเร็วคุณจะตกลงมานะครับมันมัน มันต้องสัมพันธ์กันคือรอบขา ก็ต้องเยอะ แต่ไม่มากเกินไป ความสูง ก็ต้อง ไม่สูงจนเกินไป ระยะก้าวก็ต้องก้าวไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับก็ เริ่มยาวแล้วไม่อยากให้เกินสิบนาทีก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงว่าวิธีการฝึกยังไงให้ตัวเด้งไม่มากนะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับก็นั่งคุยตรงนี้แหละแต่ตัดเป็นสองคลิปโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ